เฮ้ยเฮ้ยกดไลค์หน่อยสิ มีคำคมมาฝากว่านอนนอน ความรักก็เหมือนมะม่วงแต่ตอนนี้ม่วงขอนอนก่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าบวก
มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน Cross the Minefield นะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะเป็น map หลบระเบิด นี่ที่มันจะเป็นกับระเบิดเพื่อให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆ โอ้ไม่เบคอนแกไปถึงไกลแล้วเหรอเนี่ยด่านแรกน่าจะไม่ยาก มันจะมีทุ่นระเบิดมานะ แบบเราจะไปลองเหยียบระเบิดนะท่านผู้ชมนะในลองเหยียบดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าไปล้อเล่นเลยเออมาโผล่สักไกลเลยเอาไข่วะเดี๋ยวใจเย็นๆดีแก มาแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันปลิวแบบนี้เลยเฮ้ยความรุนแรงอะไรอย่างนี้ฉันเกิดมาไม่เคยเห็นอะไรที่รุนแรงแบบนี้เลยทำไมรู้สึกว่ามันจะมีเงินล่วงด้วยว่าบางคนวะระเบิดบางทีมันก็จะอาจจะเกิดมาอยู่ต่อหน้าเรานะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมด่านต่อไป เฮ้ยแล้วทำไมคนอื่นต้องมาเกี่ยวข้องด้วยกันวะเออวัดท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองเตะข้างๆไปได้ปะวะ ใช่ไหมเอ้า ถ้าเราต่อยข้างๆตัวเราจะอ่อนลงเลยไม่รู้เป็นไรเกี่ยวอะไรกันวะเราพยายามหนีจากผู้อื่นนะท่านผู้ชมเฮ้ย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 แกจะมากวนฉันเอ้าแกมาผลักฉันทำไมเนี่ยแกไม่มีอะไรทำเหรอมันหลบระเบิดกันดีมาผลักกันทำไมรู้สึกว่ามันจะมีปุ่มต่อยเลยนะท่านผู้ชมปุ่มแรก เอ้า <laughs> ให้ผมรับอะไรมาใหม่โทเค็นเหรอ อะไรเนี่ยมันมันเอามาผลักหรือเปล่านี่เป็นอะไร night vision เหรอ เอาเอาแกจะมาผลักฉันอีกแล้วไปไปท่านผู้ชมยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ยโอ้ไม่โอ้ไม่ผมชอบอันผลักนี่มาแต่มัน cooldown เอาแต่รอดแต่รอดแหวกหญ้าแหวกหญ้า อีกกับระเบิดกับระเบิด โอ้ย แล้วเมื่อไหร่เราจะผ่านวะเนี่ยแล้วดูคนก็ผมมีบางคนไปได้แบบไกลเลยนะผู้ชมแล้วคนมากองกันอยู่เนี่ยพวกที่ไม่เล่นก็จะกวนชาวบ้านเขาอย่างเดียวตุ๊กตาหมีมาทำอะไรวะ เอ้าเดินอยู่เฉยตุยดูอย่างนี้เห็นปะวะ เฮ้ยมันจะเป็นระเบิดไม่ระเบิดเอา เอา ผมกำลังผ่านด่านหญ้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแกอย่ามากวนฉันคนมาข้างหลังนี่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เอา โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแจ้งเตือนอะไรเมื่อกี้แล้วก็มีลูกบอลอะไรกิ้งมาผมจะไปแบบมีสมาธิแน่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 ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรผมจะตามเขาไปท่านผู้ชมผมจะไม่กวนเขาเอาแล้วแกพาฉันเหยียบจะถึงกันไหนกันวะ ผมยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เออกดเดินเร็วกดเดินเร็วกดเดินเร็วฉันต้องผ่านด่านหญ้าไปให้ได้ รู้สึกว่าด่านหญ้าจะระเบิดน้อยหรือเปล่าต่อไปอะไรโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ด่านนี้ลื่นด่านนี้ลื่นด่านนี้ลื่นโอ้โหลื่นไปใส่ระเบิดผมมาไกลที่สุดละเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลมาจากไหนเนี่ยอ๋อมาจากไอ้ปล่องนู่นเหรอมีวางเปลือกกล้วยด้วยพวกแกก็ค่อยๆคุยกันหน่อยโอ้โหด่านต่อไปพายุบอกเลยผมจะรอดหรือเปล่าไหนจะลูกบอลยักษ์ที่จะถาโถมมาโอ้ผ่านยากมากนะผู้ชมเล่นยากจัดเฮ้ยพายุมาพายุมางั้นผมจะไปทางที่ระเบิดเยอะๆพายุน่าจะไม่มาใช่ไหม เฮ้ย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 พายุเฮ้ยผมมาไกลแล้วเอ้ยผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมยังผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งไอยเสียงอะไรเสียงอะไรอยาอยาโอ้โหไม่ลื่นก็มา โอ้โหดูด้านหน้าอะไรเป็นอะไรไม่รู้มั่วไปหมด พายุแบบมันไปมาอย่างเร็วนะผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่แค่ด่านเนี้ยต้องหลบพายุให้ได้ มันจะมาเฉียวหน้าผมไหมแต่ว่ามันไม่กลับทางมันมา น่าจะไม่กลับ อันนี้ไปไงวะเนี่ยผมยังไม่เคยเจอเลยฟ้าผ่า ฮะมาถึงโดนฟ้าผ่าเฮ้ยแต่แต่รอดแต่รอดแต่รอดรอดเนี่ย เฮ้ยแต่ฉันมาถึงนี่มีไม้มีไม้ต้องโดด โดดข้ามไม้เฮ้ยฉันมาไกลแล้วฉันมาไกลแล้ว ฉันมาไกลแล้วอันนี้อะไร อันนี้ต้องโดนอะไรแน่เลยใช่ไหม อุ้ย มันมีลูกบอลนะผู้ชมถ้าลูกบอลโดนระเบิดนี่โอ้โหผมมาถึงเกือบเกือบเส้นชัยนะผู้ชมดูดิดูชื่อผมดิอ่ามีคนพิมพ์ในแชทว่า easy ด้วยว่า ง่ายๆงั้นเหรอทำไมฉันว่ามันไม่ง่ายเลยวะ ฉันไม่สนไปประทะกับใครทั้งสิ้นตอนนี้ฉันสนแต่ว่า ขอไปให้ได้ไกลที่สุดนะนะ เอ้ยแล้วแกมาเหยียบระเบิดใส่ฉันทำไมเนี่ยโอ้ เก๋นะเก๋หัวไข่นี่ใช่ป่ะคนเมื่อกี้เอ๊ะทำไมมันสุ่มเหมือนมันจะสุ่มด่านใหม่วะท่านผู้ชมตรงนี้ไม่เหมือนเดิมเลยเนี่ยแล้วมันไม่ใช่พายุด้วยอันเนี้ยลมลมลม มันไม่ใช่แบบเฮอริเคนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นลมทะเลทรายเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยต่อไปอะไรเนี่ย มาเจอพื้นหญ้าอีกแล้วเหรอ เอ้า ดอกแรกก็โดนเลยเหรอโอ้โหทำไมมันดูเดือดกันจังว่าเมื่อไหร่ฉันจะผ่านเนี่ยแล้วทุกคนก็แบบโอ้โห แตกกระจุยเนี่ยผมเสียวด่านนี้ตลอดเลยไม่รู้เป็นไรนะผู้ชม หญ้านี่ที่เขียวขจีมันบดบังวิสัยทัศน์ในการเดินของฉันมากไม่ตุยแน่นะ พายุพายุพายุโหมกระหน่ำ พายุโหมกระหน่ำแต่ผมเสียวด่านฟ้าผ่ากับเนี่ยเนี่ยด่านเนี่ยตลอดเลย โอ้โหระเบิดโคตรเยอะท่านผู้ชมเห็นด่านนู้โอ้ไม่เห็นหรอกซูมจากนี่ ด่านข้างหน้าเนี่ยที่เป็นกระแพงแดงๆน่ะโคตรยากเลย ระเบิดก็เยอะฟ้าก็ผ่านะผู้ชมไอ้ด่านลมนี่ไม่เท่าไหร่นะเว้ยเฮ้ยทำไมมันมืดวะ อยู่ดีๆมืดเฉยแนวไหนวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็น ผมจะไปได้ไกลไหมเนี่ยคลิปนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะผิดหวังเอานะ แบบ มันระเบิดเยอะไม่พอนะฟ้าผ่าอีกเวรกรรม ผมต้องผ่านไปให้ได้ระเบิดโคตรเยอะเลย ดูดิ ตอนนี้ผมเสียวมากฟ้าผ่า ถ้าผมผ่านไปได้ผมจะเป็นยอดมนุษย์ โอ้ เฮ้ยแต่ฉันยังไม่ตุยฉันยังไม่ตุยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลุกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันลุกได้ฉันลุกได้รีบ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  แต่ด่านหน้าอะไรนั่น ลาวา เอาโอ้โห ผมจะถึงเส้นชัยเลยเกือบถึงเส้นชัยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเนี่ยไปดีพี่นาสวยแก backpack พร้อมจะเดินทางแล้วใช่ไหมเนี่ยหน้าสวยหน้าสวยเดินทางดีหน้าสวยมาเราไปด้วยกันหน้าสวย แต่หน้าสวยก็ไม่มาเลยอ่ะ หน้าสวยไม่มาเดี๋ยวเราไปเองก็ได้ เราไปเองก็ได้เกมนี้มันจะยากสักแค่ไหนกันฉันเล่นจนจะจบคลิปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านสักด่านเลย เอาละเกมมาโดนเอ้า ฉันเจอเกมรอบสองแล้วหน้าสวยเกยังไม่เดินอีกเหรอหรืออะไร โอ้โหนี่มันอะไรกันลอเนี่ยนี่มันอะไรกันลอเนี่ยไหนฉันตามคนที่ไฟโอ้โหจะไม่น่าตามกันเลย โอ้ เฮ้ยฉันยังลุกขึ้นยืนได้ ระเบิดเยอะจังว่าริมริมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบคอนยายาโชคดีที่แกเดินผ่านฉันฉันเชื่อใจแกเบคอน อันนี้ด่านอะไรนะเนี่ยเขียวๆนี่ลืมแล้ว เอา ดูด้านหน้าผมไม่อยากไปมากนะผู้ชมระเบิดทำไมมันเยอะเยี่ยงนี้ โอ้ ทำไมมันมีอะไรหล่นมาด้านหลังวะ ใครเป็นคนปล่อยลูกบอลยักษ์มา หน้าอะไรลูกกลมๆนี่ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใกล้อะทำไมด่านหญ้ามันมีบ่อยจังวะผมไม่ชอบด่านหญ้าเลยมันลุ้นระทึกเกินไปนั่นไง เฮ้ยมันมีลูกบอลกิ้งอันนี้ลงมาผมก็ว่าอยู่มันกะไม่ให้เราผ่านเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหด่านด่าผมไม่อยากจะไปเลยด่านอะไรผมไม่เคยเจอเว้ย ลาวาเปล่าลาวาเปล่า ลาวาเปล่ามันจะมีลาลาวาบุดขึ้นมาหรือเปล่าบุกขึ้นมา โอ้โอ้โหด่านหน้าเอาอยู่เฉยสว่างเวียนกรรม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดดเฉยๆฉันยังจะตุยแล้วมันยังมาลื่นอีกโอ้โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าโอ้โหลูกบอลเต็มเลยดูดิ ยับบอกเลยยับ น่าจะหมดละมังลูกบอลใช่ไหมลูกบอลเฮ้ยมันจะระเบิดด้วยเหรอนั่นนั่นนั่นมันจะระเบิดท่านผู้ชม ใช่ไหม มันจะเข้าใกล้เลยมันอยู่ซ้ายมือฉันฉันหลบดีกว่า หลบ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 ต่อมาทะเลทรายรู้สึกว่ามันจะมีด่านฟ้าผ่าอยู่ด้านหน้าเราโอ้โหไอ้ฟ้าผ่านี่มันเสี่ยงดวงนะเว้ย ดูดิ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บฟ้าแลบแป๊บแป๊บ อุ้ยเฮ้ยผมผ่านผมผ่าน ผมโอ้ยกระเด็นมาฉันเชื่อใจแกบอสนูบ ระดับบอสนูบแล้วฉันเชื่อใจแก ตบ <laughs> ตบ ผมตบเขาไม่โดนบ้ากะละมัง ฉันเบื่อฟ้าผ่ามากๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันขอเดินแบบสงบเสงี่ยม อุ้ย เกือบโดนฉันเมื่อกี้มันมันผ่าลงแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมทั้งสองคนที่อยู่ในเซิร์ฟตอนนี้คือเขาเขาผ่านไปคนหนึ่งสี่รอบคนหนึ่งสองรอบเลยเหรอ ผมยังศูนย์รอบอยู่เลยทำไมแกผ่านอ่าไหนฉันจะตามเซียน แกก็ไม่เหยียบระเบิดใส่หน้าฉัน ไม่มีคนลอยได้ปะวะแบบแบบโอ้โหแล้วแกปล่อยลูกบอลมาอย่างนี้ฉันจะยืนอยู่เฉยๆฉันว่าฉันน่าจะไม่โดนลูกบอลหรือเปล่าผมยังไม่จบกับเกมนี้ง่ายๆนะผู้ชมจนกว่าผมจะผ่านหรือเปล่าวะผมแค่พูดเฉยถ้าลูกบอลนี่มันไม่แตกนะแต่ถ้าเกิดว่ามัน มันแน่ๆมันจะกลิ้งมาโดนระเบิดแตกใส่เราแบบเนี้ยโอ้ โอ้ ฉันเบื่อพายุเฮอริเคนนี่เหลือเกิน อย่ามาใส่หน้าฉันนะอย่าอู้ลูกบอลเขียวๆก็มา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาเราผู้ร่วมชะตากรรมฉัน โอ้ โอ้ ฮะ ทำไมแกวิ่งเร็วได้อะ มีโปร มีโปรแกผ่านระเบิดไปได้เหรอโอ้ไม่โอ้ไม่มาแล้วพายุพายุโหมกระหน่ำพายุโหมกระหน่ำ เอา เอา เอาอย่าเฮ้ยนี่มันลูกอะไรวะเฮ้ยโอ้จะไม่น่าเข้าไปใกล้เลยเฮ้ยเฮ้ยรอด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  เอา โอ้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 โหพายุทางอื่นก็ไม่ไปมันไปทางมีคนว่ะฉันรู้สึกจะจะยอมแพ้แล้ว <laughs> มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนระเบิดตุบตามถ้าใครเล่นผ่านก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะผมไม่ผ่านแหละ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว